สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่า 1994 นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นแผ่นกันเศษไม้เข้าร่องปัดน้ำฝนนะครับ ถามว่าตรงไหนนะครับ นี่นะครับ ร่องแบบนี้เนาะ อันนี้ 2 ชิ้น 24 บาท ก็มีเกือบทุกยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับ ก็เดี๋ยวลองแกะให้ชมกัน นี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็ได้มาอันเดียวเนาะ โอเค ก็ของนิสสัน ผมสั่งเป็นนิสสันมานะครับ เอาไว้กันเศษไม้เวลาจอดตามใต้ต้นไม้เนาะ กันเข้าไปในร่องนะครับ โอเค ก็วิธีใช้ไม่ยากเนาะ เรามาลองดูกัน ผมลองใส่ใน Honda ก่อนนะ ยกก้านมานะครับ นี่ครับ ก้านจะมา แล้วก็สวมจากข้างบนเนาะ เลื่อนลงมานะครับ ง่ายมาก นี่เนาะ อาจจะไม่มืดเลยครับ พอดีฝนมันตกอยู่ ยกก้านมานะครับ ก็เลื่อนลงมาปุ๊บ ง่ายๆ แล้วก็หมุนเอาเลยตามใจชอบ เลื่อนลงมาเป็นยางยืดเนาะ เนี่ย แค่นี้เอง โอเค ทำการลง โอเค เราก็หันจะโชว์โลโก้หรืออะไรก็หมุนเอา นี่ เสร็จแล้ว แค่นี้เอง ง่ายๆ ปิดหลุม โอเคนะครับ เสียดาย แต่ว่ามันทางร้านก็ให้มาอันนึงเนาะ เป็นของรีวิวนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางร้านนะครับ เพราะว่ามันได้มาข้างเดียวเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าตัวทดลองเนาะ สวยงาม ก็เดี๋ยวผมสั่งมาใส่ที่รถเนาะ ก็หากใครสนใจสั่งซื้อก็กดฝั่งซ้ายมือในคลิปได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางร้านมากนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ